สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้ก็มีไอเทม ที่เป็นเครื่องแต่งกายนะครับ พวกเสื้อผ้ารองเท้าอะไรเงี้ยเนาะ กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยมาในเป็น พูดผิดนะ มาในส่วนของตัวรองเท้านะครับ ตัวนี้เป็นรองเท้าของยี่ห้อ Nike แต่จะเป็นรุ่นอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เป็นกล่องที่ผมประมูลมาจากทางญี่ปุ่นเหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย กล่องใหญ่มากนะครับ ก็มา unbox พร้อมกันเลยครับกับคุณผู้ชมเลย เปิดกล่องก่อน ลุ้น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  คือก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับ คู่หนึ่ง แต่ว่าคู่นั้นเนี่ยกล่องมันอาจจะสภาพเยินนิดนึง แล้วก็ วันนั้นพอดีผมไม่สะดวกทำคลิปนะครับ แต่เดี๋ยวจะเอามา ให้ชม ในคลิปต่อไปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมาดูคู่นี้กันก่อน คู่นี้ผมประมูลมาในราคาที่ผมโอเคนะครับ ก็อย่างที่หลาย ๆ ท่านพอทราบกันแหละว่าการประมูลของก็คือเป็นอยู่ที่ราคาที่คุณ พอใจเนาะว่าคุณอยากได้ราคาเท่าไหนคุณพอใจที่เท่าไหนอ่ะเพราะว่าบางทีของที่คุณอยากได้อะราคาประมูลมันไหลครับมันไปไกล นะครับ ราคามันไปไกลมาก อันนี้คือกล่องมันใหญ่มากนะฮะ กล่องมันใหญ่มาก อันนี้ทางญี่ปุ่นเขาก็มีพวกใบรับประกันอะไรเงี้ยมาให้ด้วย นะครับ แต่เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไว้แล้วกันเนาะ นะครับ คู่นี้ดีอย่างหนึ่งคือผมประมูลมาในราคาที่อยากได้ แล้วก็เขาเรียกอะไร การเอาเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยผมไม่ได้เสียภาษีขาเข้า นะครับ ภาษีนำเข้าไม่เสียอย่างคู่ที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ดู คือคู่นั้นน่ะราคาโอเคครับ แต่ว่ามันไม่สามารถส่งมาทางไปรษณีย์ธรรมดา พอลงเป็น EMS ปุ๊บ มันถูกบวกราคาของกับราคาขนส่งเข้าไปมาเลยโดนภาษีนะครับ แต่เดี๋ยวคู่นั้นผมมารีวิวเนาะ เอาเจ้าตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็คือตัวNike นะครับ เป็น Nike Air Force One ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอ้สภาพใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอเอากล่องออกก่อน บุกกล่องมาใช้ได้เลย นะครับ นี่เป็น Nike Air Force One เดี๋ยวผมขอเอา วางไว้ก่อน นะครับ ทุกคนจะได้เห็น ขออนุญาตแกะแป๊บนึงมาแล้วสภาพดูโดยรวมยังใหม่มากนะครับ สภาพยังโอเคอยู่เลยอ่ะ อุ้ยดีอ่ะดีอ่ะ แล้วตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ยมันเป็น Air Force One ที่เป็นเขาเรียกอะไรFlyknit นะครับเป็น Flyknit ซึ่งก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนผ้าใบ มันจะเป็นผ้าที่มันยืดหยุ่นได้เนาะผมไม่แน่ใจว่าผมเรียกถูกไหม นะครับ ขอแกะระวังนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเก็บไอตัว บับเบิลเอาไว้ใช้ต่ออีกนะครับโอ้สวยมาก โอ้ นี่นะครับ อุ้ยเบามากเลยฮะ เบาเบา สภาพไม่แย่ผมบอกเลยคุณผู้ชม ดูพื้นเนี่ย เห็นพื้นไหมฮะ พื้นไม่แย่นะ พื้นไม่แย่พื้นไม่แย่ ขอปรับมุมนิดนึง นะครับพื้นรองเท้าไม่แย่นะ ยังใหม่อยู่เลยเหมือนใส่ไม่กี่ครั้งเองครับเนี่ยรอยยุบของตัวโซเอาโซเนี่ยเห็นปะ ยังไม่ยุบเท่าไหร่ มีร่องรอยการใช้งานมาบ้าง แต่บอกเลยว่า นุ่ม ใช้ได้ครับ ใช้ได้ อุ๊ยดีเลยอ่ะ สภาพโอเคนะครับเนี่ย ให้คุณผู้ชมดู เดี๋ยว เอาไว้ก่อนข้างหนึ่ง เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งแกะให้ดู คือส่วนตัวปกติแล้วผมไม่ได้ชอบรองเท้าซีรีส์นี้เท่าไหร่ นะครับแต่แบบ พอดีไปดูตัวจริงมาแล้วก็เอ๊ะมันก็น่าสนใจนะอ่ะลองสั่งมา เดี๋ยวเฉลยก่อนละกันว่าคู่ที่มาก่อนหน้านี้เป็น Air Jordan เป็น Air Force One ครับไม่ใช่ Air Jordan Air Force One SF เป็นตัว Deep Burgundy นะครับ ตัวนั้นนี่มาสภาพผมชอบมากเลย อันนี้ข้างซ้ายนะครับเมื่อกี้ข้างขวา ตัวข้างซ้ายสภาพก็โอเคเช่นกัน นะครับ สภาพดีเลยแหละ โอ้สภาพใช้ได้ครับ เนี่ยดูสภาพ ก็คือผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้หนักมาก แล้วก็โอ้สวยเลยฮะ ตัวนี้สวยมาก ผมสั่งมาเผื่อไซส์ไว้นิดนึงด้วย นะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาเป็นเบอร์ไม่ใช่ครับผมประมูลมาเป็นเบอร์28ปกติผมจะใส่ประมาณ43ครึ่ง นะครับ ถ้าเป็น US อันนี้เบอร์10คือผมจะสั่งเผื่อมา1ไซส์ นะครับผมกลัวว่ามันใส่แล้วมันจะไม่โอเค โอ้ยังวัสดุยังดูดีอยู่เลยครับ โอเคเลย นะครับก็ตัวนี้เป็น Flyknit ความแตกต่างของสองข้างนี้ สีมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆนะครับ อันนี้จะเห็นได้ชัดหน่อยอีกข้างจะออกสีเขียวๆอีกข้างจะออกสีแดง นะครับ นี่ ก็ถือว่าโอเคครับในราคาที่ผมยอมรับได้แล้วก็เว็บไซต์ที่ผมประมูลเนี่ยก็การันตีนะครับเป็นของแท้ 100% นะครับ ตั้งแต่ผมประมูลมาผมเคยเจอของ ไม่แท้ไปแค่ครั้งเดียว นะครับก็โดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคเลยแล้วก็คู่นี้ผมประมูลมาในราคาที่ผมรับได้เนาะแล้วก็ไม่โดนภาษีขาเข้านะครับ โอ้ถือว่าใช้ได้เดี๋ยวยังไงคู่นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลอง on feet ให้ดู นะครับเดี๋ยวลองให้ดูแล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเอาไว้ นะครับ ก็สภาพเนี่ยมีการใช้งานมาบ้าง นะครับตามสภาพ แล้วก็เนี่ย มีการผูกเชือกนี่เขาผูกแบบกวนๆไว้ด้วยนะ มัดปมไว้ นะครับก็ยังไงตัวนี้เดี๋ยวขอจบการรีวิวไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็ให้ดูสภาพโดยรวมเนาะถือว่าโอเคเลย แล้วก็สั่งของไม่ใช่ครับประมูลของเนี่ยส่งก็ใช้เวลาไม่นานไม่เกิน7วัน นะครับก็ถือว่า ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ชอบ ของประมูลนะครับแล้วก็อยากได้เป็นของแท้หรือว่าถ้าอยากสอบถามยังไงก็ ส่งข้อความเข้ามาทิ้งไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวส่วนช่องทางการติดต่อเนี่ยเดี๋ยวผมจะเพิ่มเอาไว้ให้ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตาม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาอีกคู่หนึ่งมาลงให้ดู นะครับโอเคงั้นคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย